รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Here come the Twilight.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Twilight Show รายการโชว์สบายๆสไตล์เย็นๆในวันนี้วันหยุดพักผ่อนของท่านวันเสาร์
ครับ
ก่อนที่จะเริ่มอะไรทั้งสิ้นในวันนี้เราเป็นคนไทยด้วยกันเชียร์หนังไทยเรื่องหนึ่งความจริงออกอากาศรายการผมไปเรียบร้อยแล้วแต่รายได้เท่าที่ทราบมาและเท่าที่ทราบจากความรู้จากท่านผู้ชมทั้งหลาย
ครับ
ครับ
ยังไม่รู้ว่าหนังเรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากเป็นหนังดี
ครับ
กล้าพูดได้ว่าเป็นหนังดีไปดูกันมาแล้วครับแล้วก็ไม่ใช่เกี่ยวกับการโปรโมทถ้าผมได้อะไรจากเขาสักบาทสักสตางค์ตรงนี้ตอนนี้ให้ตายไปเลย
ครับ ครับ
ไม่มีนะไม่มีจริงๆแต่เพียงแต่มีความรู้สึกว่าถ้าเขาทำหนังดี
ครับ
ก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆ
ครับ
ครับให้กำลังใจกันเพราะว่าก่อนที่เราจะมาพูดกันแบบนี้พี่ต่อยได้ส่งทีมงานไปดูแล้วมันดีจริงหรือเปล่า
ใช่เอาบอกกันตรงๆเลยนะ
ใช่ครับ
ครับนะฮะ
ฮะหลังจากที่มาออกรายการเราไปเรียบร้อยแล้วตอนเวลาออกรายการเราเนี่ยหนังก่อนทำมันจะมาเป็นดัฟมันจะมาเป็นแบบ
ยังไม่ครบสมบูรณ์
ไม่ครบสมบูรณ์หนังบางทีมาลงก็เพลงยังไม่มาไอ้นั่นยังไม่ดี
ครับ ใช่ teaser มาเป็นบางส่วนครับ
ดูไม่รู้เรื่องเท่าไหร่หรอกแต่ว่าดูพอจับความได้ว่าหนังดีไม่ดีรับทำรายการไม่รับ
ครับ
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 แต่พอเสร็จหนังมันเสร็จออกมาจริงๆเข้าโรงเรียบร้อยแล้วไปดูท่านไปดูหนังน่ารักมาก
ใช่
ครับ
คนรุ่นผมเด็กๆขนาดผมเนี่ยจะ
หนังน่ารัก
ครับ
ดูก็จะได้
นี่ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวมันจะดีอยู่แล้วเชียวเพราะหนังมันดีมาตลอด
ไม่ จริงๆเด็กๆขนาดผมเนี่ยหมายว่าไปก็จะได้ดูบรรยากาศเก่าๆสมัย
หนังน่ารัก
อ๋อ
ก่อนโทรศัพท์มือถือก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
อืม
Facebook ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเราติดต่อเรารักใคร่กันยังไงความรู้สึกเป็นยังไงมันจะเห็น
ครับ
ครับ
ชัดเจน
ครับ
ในขณะที่เด็กใหม่ๆรุ่นใหม่ไปดูเหอะ
อ่ะ ครับ
ตลกแบบ เพราะว่าตลกไม่ได้มีความตั้งใจไม่ต้องมานั่นนี่พูดออกมาบางคำคำนี้สวนมาคำนี้สวนมาตลกสุดๆดูแล้วจะชอบ
ครับ ครับ
อยากให้ไปดูกันนะครับจริงๆแล้ว
ครับ
มันเป็นอะไรที่คนไทยด้วยกันนะอันนี้ดีก็บอกว่าดี
ครับ ครับ
นะครับตุ๊กแก
รัก
รักแป้งมาก
ครับผม
ครับผมไปกันได้นะครับยังคงอยู่ครับไปตามลงใกล้บ้านท่าน
ครับ
และที่แน่ๆวันนี้รายการของเราก็มีเรื่องที่น่ารักและก็เรื่องดีๆมาฝากท่านเช่นเคยในช่วงแรกของเราช่วงโชว์ออฟเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
เป็น
วันนี้นะฮะยังไงคุณ
ผมว่าเป็นสุดๆของแนวคิดคนเรานะฮะที่หยิบจับจากสิ่งที่เรามองเห็นปกติมาเพิ่มมูลค่าครับ
ครับ ครับ
แต่เป็นเรื่องใกล้ตัวนี่คือโคมไฟไม้ไผ่ครับ
ครับผมและอาจารย์คนนี้เป็นคนที่ต้นแบบนะครับคิดจากของที่มูลค่าปกติซึ่งไม่มากกลายเป็นของที่มูลค่ามากขึ้น
โอ้โห
ทำให้ชาวบ้านในจังหวัดเพชรบุรีตอนนี้อยู่ดีมีสุขกันมากขึ้น
ใช่
ตอนนี้มือเป็นอย่างนี้เลยนะ
เฮ้ยทำไมฮะ
ทำไมฮะ
มือเป็นระวิงเพราะแต่ก่อน
ทำงานเป็นระวิง
อ๋อ
นั้นสารตะกร้าสารกระบุงเดี๋ยวนี้กลายเป็นผลิตภัณฑ์โคมไฟไม้ไผ่ที่มีราคาส่งออกไปต่างประเทศด้วย
สวยมาก สวยมาก ลองดูครับ
อาจารย์ที่ว่านี้ชื่ออาจารย์กรกฎอารมณ์ดีฮะ
ครับ
ครับ
การเพิ่มมูลค่าของของมันมีค่าและความหมายมากเราทำโอท็อปกันอยู่
ครับ
เราทำหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลกันอยู่แต่เราทำแต่ของเดิมอย่างเดียวของเดิมไม่ได้บอกให้เลิกทำนะฮะ
ครับ
ยังทำอยู่แต่เราต้องเพิ่มสิ่งใหม่ๆเอาศักยภาพที่เรามีและสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา
ครับ
จะมีค่ากับชีวิต
ถูกต้องครับ
ครับ
มากๆในช่วงทอล์กโชว์ของผมวันนี้ท่านจะได้พบกับผู้ชายคนนี้ผู้ชายซึ่งผมบอกเขาหลายครั้งหลายหนแล้วว่าถ้าตายไปไม่ต้องห่วงมีที่อยู่แน่นอน
ครับ
สวรรค์เท่านั้นที่จะเหมาะกับครอบครัวนี้บรรลือฤทธิ์ครับ
ครับ
บินบรรลือฤทธิ์
ครับ
เขามีเรื่องราวเรารู้อยู่ว่าเขาเก็บศพเรารู้อยู่ว่าเขาทำงานเกี่ยวกับมูลนิธินะครับแต่ว่าจริงๆวันนี้นอกจากเขาทำงานเก็บศพอย่างเดียวเขาไม่ได้เก็บศพอย่างเดียวเขาช่วยคนที่มีชีวิตด้วยคนที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ต้องการสิ่งดีๆในชีวิตที่ไม่สามารถจะได้จากคนอื่น แล้วเขาก็สร้างเป็น Facebook เป็นแฟนเพจของเขาขึ้นมาแล้วช่วยเหลือคนเหล่านี้ท่านดูมันไม่น่าเชื่อจริงๆว่าคนอย่างนี้จะรอดชีวิตได้แต่รอดได้จริงๆเพราะว่ามีบิน
ครับ ครับ บินบรรลือฤทธิ์
บรรลือฤทธิ์
ในช่วงทไวไลท์ไทยลูกทุ่งนะครับผมบอกได้เลยว่าวันนี้นะครับเพลงที่ยังติดตาตรึงใจคุณผู้ชมคุณผู้ฟังตลอดมานั่นก็คือกุหลาบเวียงพิง
ครับ ครับ
โอ้โห
ครับ
กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของพึ่งแรกแย้มบ่มีไผจอง
ครับ
เป็นเจ้าของเอาไปเด็ดดม
วันนี้แม่มาเองเลยนะครับวงจันทร์ไพโรจน์มาที่นี่นะฮะแม้ท่านจะอายุมากขนาดนี้ท่านมารายการท่านมีความสุขสุดๆท่านนั่งรออยู่แล้วนะฮะอย่าพลาดเด็ดขาดครับรายการที่ตั้งใจทำให้วันเสาร์ของท่านเป็นวันที่มีความสุขนี่คือรายการ
น่ารักเนาะ
Twilight Show สักครู่เดียวครับ สวัสดีครับผู้ชมทาง YouTube ครับฝากติดตามผมด้วยนะครับไตรภพ ลิมพัฒน์จากรายการ Twilight Show นะครับBornTvOfficial ครับฝาก Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ